สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว ค่ำคืนนี้เรามาเสียบหมูปิ้งย่างกินนะคะ หมูปิ้งกะทิสดเนาะ หอมๆ หมักน้ำตาลปี๊บ กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ หมักเองย่างเองเลยจ้า หอมๆ เลยค่ะ มาแซ่บๆ กันนะคะ กับค่ำคืนนี้นะ ลมโชยๆ นะคะ บรรยากาศวันนี้ สดชื่นมาก นี่เลยค่ะ กับเตาปิ้งย่างเราเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ ค่ะ นึ่งเองนะคะ ใช้หม้อไฟฟ้าเนอะ นึ่ง ลองนึ่งนะ ตามช่องที่เขาแนะนำ YouTube นะคะ หลายๆ ช่อง กินได้อร่อยด้วย ในแทน แล้วก็ดูอีกหลายๆ ช่องนะคะ ค่ะ มาแซ่บๆ กันค่ะ กับเมนูค่ำคืนนี้ค่ะ กับหมูปิ้งกะทิสดแล้วนะคะ หอมๆ นะ ได้เลย ได้เลย โอเค หน้าตาน่าทาน <laughs> มือใหม่หัดเสียบ มือใหม่หัดปิ้ง อันนี้เราย่างมาแล้วอุ่นไว้เนาะ ข้างๆ มาลองชิมกันนะคะ โอเคค่ะ กับบรรยากาศค่ะ ค่ำคืนนี้นะ เสียงจิ้งหรีดเรไรร้อง ฟ้าแลบแป๊บๆ นิดหน่อย กับบรรยากาศนี้นะคะ ลมโชยๆ กับค่ำคืนวันพุธ วันนี้วันพุธเนาะ จิ้งหรีดร้องเนาะ ตู้บอลเราค่ะ กับบรรยากาศเล็กน้อยนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ เส้นนอกเมืองนะคะ ห้วยแสนง เดี๋ยวเปิด เราไม่ได้เปิดแฟลชหรืออะไร มันสะท้อน <laughs> โอเคค่ะ ขอไปแซ่บๆ ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขออร่อยกับอาหารมื้อค่ำนะคะ